ต้องการอาหาร อาหารหวานข้าวอาหารเค็มต่างๆก็ ไปที่ใต้ศาลาวิหาร เตรียมเอาไว้อย่างพร้อมเพรียงแต่ว่า หนึ่ง พระคุณหลวงพ่อพระราชสิริธรรมวัดคอกช้างอำเภอธารโตจังหวัดยะลา ญาติโยมที่ต้องการจะร่วมบุญร่วมกุศลก็ประกาศเชิญชวนว่า ใครจะทอนใจจีวรก็ได้เนี่ย หรือว่าใครที่ทำบุญที่โยมช่อเนี่ยโยมที่ใส่บาตรทำบุญก็ได้เนี่ยขอชักชวนญา บูชา คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ฉะนั้นสิ่งที่เรากระทำฉะนั้นเรา ได้ทำออกจากพระคุณหลวงพ่อพระครูทักษิณันตบริหารด้วยแรงกตัญญูกตเวทีเกษมธรรมธาดาหลวงพ่อเจ้าอาวาสเป็นประธานสงฆ์ฉะนั้นเราก็ถือว่า ท่านเป็นหลวงพ่อเจ้าอาวาสที่แนะนำ แนะนำสั่งสอนจาก สมัยที่พ่อท่านคล้ายเรามีชีวิตพ่อของอาตมาก็ถึงแก่ที่ ต้องการจะทำบุญไปที่กองอำนวยการไปที่ข้าเล็กไปถามเรื่องแต่สิ่งที่ ในความคลาดเคลื่อนนั้น ก็ คณะกรรมการทางวัดคณะเจ้าหน้าที่เตรียมต้อนรับอย่างมักพลาดปรารถนาพลาดแล้วตั้งสามปีแล้ว ฉะนั้นในวันนี้เราก็มาพร้อมเพรียงกัน นอนหนูสระอู นอนเนน ยอพนะนั่นได้ ตามที่กำหนดเอาไว้ ว่า ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชสิริธรรมเมธี รองเจ้าคณะภาคสิบแปด ขอถวายความเคารพ พระราชปัญญามุนี เจ้าคณะจังหวัด ยะลาวัดเวฬุวัน พลสุตาธร เลขานุการเจ้าคณะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสิทธิมุนี ท่านกำนันเขียนท่านเขียน ญาติโยมที่อยู่ด้านนอกด้านในพนมมือขึ้นพร้อมเพรียงกัน ขอเชิญ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
ยาภัสโส ภาสปัจจยาเวทนาเวสเทวนาสโทขาคาทัสสะสมุทัยโยโหติลวิชายตเวนะพุชเกนะธมาพยันโตอินโทปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวะกาทิทานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตวะเทนะโหตุเตชยมังคลาชยันโตโพธิยาโมเลสักยานา
ธรรมดาหลวงพ่อเจ้าอาวาส คณะของคุณโยมดาโต๊ะตัน ทอดทอดผ้าบังสุกุล
สัมพุทธัสสะ ทูเรสันโตปกาเสนติ หิมวันโตวะปะปะโต อสันเตถะนัตถิสันติรติงขิตายะทาสราติ บัดนี้อาตมาภาพซึ่งประกอบไปด้วยฝ่ายสงฆ์ก็คือฝ่ายคณะสงฆ์และฝ่ายญาติโยม เราจะเห็นได้ว่าพุทธบริษัทที่เราใช้กันนั้นก็คือภิกษุบริษัท ภิกษุณีบริษัท อุบาสกบริษัท และอุบาสิกาบริษัท ก็คือนั่นก็คือสมาชิกในเป็นสมาชิกของชาวพุทธนั่นเอง พูดง่ายๆว่า ผู้ที่สืบทอดศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือพุทธบริษัทนั่นเอง เป็นหลักสำคัญปรารภวันนี้เป็นการบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานก็คือเพื่ออุทิศส่วนกุศลไปถึงดวงวิญญาณ อันบริสุทธิ์ของบุรพชนของเราที่เราสักการะเคารพท่านมาอย่างเสมอต้นเสมอปลาย